สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญกลมๆของหลวงพ่อทวดที่ไม่มีห่วงหูเหรียญสักเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ 2.5 เซนนะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็ดีไซน์เป็นรูปหลวงพ่อทวดครึ่งองค์แบบนี้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับจะสร้างในปี 2538 นะครับโดยท่านอาจารย์นองวัดไซขาปลุกเสกนะครับผมเคยมีเหรียญรุ่นเนี้ยที่เป็นเนื้อทองแดงรมดำแล้วก็ติดอยู่ในบ้านมานานผิวรุ้งๆมากๆนะครับแล้ววันหนึ่งก็มีน้องท่านหนึ่งที่ติดตามอยู่ในช่องนะครับ ติดต่อเข้ามาขอบูชาไปแล้วเขาก็เพิ่งเอาไปเลี่ยมขึ้นคอนะส่งภาพมาให้ก็สวยมากๆนะครับผมก็เลย ยังอยากได้เก็บไว้อยู่วันหนึ่งเจอที่มีแบบที่เป็นกระไหล่นะครับ ก็เลยไปบูชากลับมานะครับเพิ่งได้มานะครับเป็นเหรียญนี้นะ นะครับก็ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับพระครูวิสัยโสภณนะครับ ที่จัดสร้างในปี 2538 นะครับมีพศระบุชัดเจนนะครับ บล็อกพิมพ์เนี้ยไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับเท่าที่ติดตามดูใน โลกออนไลน์ต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ด้านหน้าก็จะเป็น เนี่ยนะครับ นี่นะครับแกะเป็นหลวงพ่อทวดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแกะ ได้ชัดนะครับ ท่านจะหันหน้าเอียงนิดๆนะครับเห็นหูอยู่ข้างเดียวนะครับเห็นไหม นะครับแล้วก็เส้นเกศาข้างบน ด้านบนสุดก็จะเขียนว่าวัดช้างให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเม็ดไข่ปลานะรอบๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า เนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็น รูปของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเพื่อนเนี่ยนะ บอกก็คมชัดนะครับอันนี้ขนาดโดนกระไหลเคลือบไปแล้วนะครับก็ยังเห็นความชัดของเส้นเกศาเห็นไหมครับแกะออกมาชัดนะ แววตาความลึกในเห็นไหมฮะดวงตาคมชัดนะครับเนี่ยผิวก็ยังแบบ อันนี้ก็คือยังสภาพสวยไม่ผ่านการใช้นะครับผมก็เลยเก็บมานะ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปท่านอาจารย์ทิมนะครับ เนี่ยนะครับ แกะออกมาได้สวยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีพศที่จัดสร้างนะครับก็คือ2538นะครับ ก็ยังทันท่านอาจารย์นองวัดไซขาวซึ่งเป็นสายตรงของหลวงปู่ทวดอยู่นะครับเพราะท่านอาจารย์นองละสังขารประมาณปี2542นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมียันนะครับ ล้อมรอบเนี่ยนะครับก็คือคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะนะครับอิติภควานะครับเนี่ยนะ ด้านล่างก็บรรยายไว้ว่าเป็นพระครูวิสัยโสภณนะครับแล้วก็วงเล็บทิมนะครับ ซึ่งอาจารย์ทิมเองท่านก็เป็น ผู้ริเริ่มจัดสร้างหลวงวัตถุมงคลสายหลวงปู่ทวดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับเนื่องจากท่านได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวดในยุคนั้นนะครับรุ่นแรกก็สร้างในปี 2497 เป็นเนื้อว่านนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ถัดๆมาก็วัดช้างให้ก็สร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ โอเคนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แสงอาจจะสะท้อนถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะเป็นกระไหลนะ เดี๋ยวลองดูขอบเหรียญสักนิดนะครับ เอาจากด้านขวามือของเราก่อนนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับเป็นการตัดฉีกครึ่งๆนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเป็นความหักของเหรียญนะ ไม่ได้ตัดขาดซะทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับยังเห็นการหักครึ่งอยู่เลยเห็นไหมครับ ชัดเลยนะครับเกือบครึ่งเลยเนาะประมาณ 45% นะ เนี่ยนะครับด้านนี้นะครับขวามือของเรานะครับทีนี้มาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับหักเห็นไหมครับ หักเป็นริ้วคลื่นอยู่เลยนะครับแล้วก็มีรอยมีด รอยตัวตัดนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ถึงยุคที่เครื่องตัดก็ยังเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ครับ จะมีหลายๆเนื้อนะครับเท่าที่ผมเห็นนะ ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยนะครับรอยตัดครึ่งๆนะ นี่นะครับ นี่ก็หักครึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเห็นนะครับที่เป็นเหรียญกลมแล้วไม่มีห่วงหูเหรียญแบบนี้แล้วก็ยังแท้ทันอาจารย์นองปลุกเสกนะครับเพราะปลุกเสกในปี 2538 นะเพื่อนๆนะ ออกที่วัดช้างให้นะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ก็ สั้นๆกับเหรียญหลวงพ่อทวดอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ